ไอ้พยานนี่พยานหลักของแม็กสปอร์ต
โอ้ยมันเสียกันนุ่มเมื่อคืนนี่
เสียงบักดังคุณเอาหน้าห้องอัดไปไหนพี่
เออ
มันว่ายังนั่งตึงๆ
บักสานมาเหรอ
บักแม็กบักซ่านมา
อ้าวเปิดตู้แล้วล่ะพี่น้องฮอดแล้วบ้านนี่ เออสิพาอันอะหยังก่อร้านไผ่ไหมเนาะแม่ ร้านไผ่ไหมร้านไผ่ไหมย่าเฒ่าพาร้านไผ่มาแล้วมามา ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องนี่แม่คนนี้ แม่พี่แม่คนนี้ โอ้ย เขาอั่นปั่นจนน้องย่านเบิดเลยได้เดียวนี่ ไปนั่งก่อน นั่งก่อน เออ มา ย่า มานั่งก่อน สัมภาษณ์ก่อน สัมภาษณ์ก่อนนั่น โอ้ย ลูกชายมาแล้ว เร็วๆ ไปนั่งพุ่น ไปนั่งพุ่น
สิสัมภาษณ์แม่เรื่องหยังล่ะแม่
เอ้ย เอา ลูกไผ่มา แม่รู้สึกจังใด โอ้ย
ก็ดีใจเลยเว้ย
โอ้ย เซอร์ไพรส์เนาะ แบบเซอร์ไพรส์แบบช็อกไปเลย แม่คิดว่าเป็นเรื่องจริงบ่นี่ แม่คิดว่าเป็นเรื่องจริงบ่
บ่
โอ้ย เราคิดว่าเฮาถ่ายคอนเทนต์ เราคิดว่าเฮาถ่ายคอนเทนต์บ่อย พี่แม็ก พี่แม็กมาเร็วๆ มาการันตี แล้วว่าแต่เฮาถ่ายคอนเทนต์บ่แม่นเรื่องจริงเด้อเดี๋ยวนี้ แม่นแท้บ่ แม่นแท้บ่
ผู้สาวอีหลี
君の虜になってしまえばきっと
เราบ่เชื่อแต่เฮาว่าอ้าย
คนหล่อน้อย
แข้วก็บ่มี ไผสิมาเอาเนาะนะ
นั่น พ่อเชื่อบ่ พ่อปู่เชื่อบ่ค่ะ พ่อปู่เชื่อบ่ว่าเป็นลูกไผ่ พ่อก็บ่เชื่อ รู้สึกยังไง รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงตอนนี้ ตื่นเต้นมากเลย
ทำตัวไม่ถูก
เราบ่เชื่อ เราบ่เชื่อ แต่เฮา เราคิดว่าแต่เฮาถ่ายคอนเทนต์ตอนนี้ แล้ว เออ เรายังบ่เชื่อ ถามเราว่าหันแล้วว่าแม่เชื่อบ่ บ่เชื่อแล้วว่า เตรียมตัว เตรียมตัวแม่ ซบ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศ แหม ได้ฟังตั้งใจแล้วเนาะ อ่อนน้อมเด้อ อ่อนน้อม อ่อนแต่เข้าหาผู้ใหญ่
เฮ้ย ขนคิงลุกเลย
บ้านนี้เหลือพี่แม็กไปบ้านเจ้าเด้บัด ไปเล่นบ้านเจ้า
มันมีคิวงานไปบึงกาฬ
เต้นตื่นเต้น พ่อปูรู้สึกยังไงค่ะ
ดีใจ
ดีใจ ตื่นเต้นบ่ค่ะตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
ยังคิดว่าเป็นคอนเทนต์บ่ คิดว่าเป็นคอนเทนต์หรือเรื่องจริงค่ะวันนี้
เรื่องจริงแล้ว
เรื่องจริงแล้ววันนี้ ตอนกลางเว้นยังคิดว่าเป็นสมมุติคอนเทนต์อยู่ ไปถามแม่ไปถามแม่ไปถามแม่
แม่รู้สึกจังไหนแม่
รู้สึกไหนแม่คำมาเริ่มเป็นความจริงเลยบ่
เออก็ดีใจเลยเว้ยได้ลูกเต่ามา อยู่นั่ง มันยังเฒ่าละให้มันได้ลูกได้เมียก็ดีคือกันนั่นล่ะ เขามีผู้เบิ่งมันเฒ่า
แม่มาเป็นคอนเทนต์หรือว่าเรื่องจริงตอนนี้
แม่ก็บ่ทันเชื่อปานใด
ยังบ่เชื่อ ยังบ่เชื่อยังบ่เชื่อ แต่พ่อนี่ว่าเริ่มแหละเริ่ม 100% แล้ว
แม่ว่าจังไหนสิได้ร้านไผ่
แม่ว่าเป็นเมียไอ้แม่กิลีบ่หรือว่าคอนเทนต์
บ่เชื่อ
บ่เชื่อคือกัน เบิ่งบรรยากาศ พอพามเริ่มพร้อมแล้ว เริ่มพร้อมแล้ว
แท้แท้แต่ว่าลูกสาวรับแล้ว
เลยลูกสาวแล้วไอ้พยานนี่พยานหลักของแม็กสปอร์ต
โอ้ยมันเสียนุ่มเมื่อคืนนี่
เสียงดัง
เออ
คุณน้องนั่นห้องอัดไปไหนพี่
ก็อยู่หายังนั่งตึง
บักสานมาเหรอ
บักแม็กบักซ่านมา
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังตอนรับ
เห็ดหนูครับไอ้ตาได้หนูมาฝากครับ
หนูจากนี่จากไอ้
ผ่านตาผ่านตาครับ
ผ่าน
ตา
หนูจากในผ่าน
มา
แบบหลายสี่ตัว
สามตัวครับ
สามตัว
สามตัวแต่มีแต่ตัวแบบบักใหญ่เลยครับ อยู่ในกระเป๋านี่
ไอ้พ่อกับแม่จะบ่เชื่อ แล้วยังคิดว่าแต่เขาเป็นไทยคอนเทนต์อยู่ตอนนี้
คือว่าตั้งหลายคนเตียงบ่เชื่อลูกไผ่บ่
บ่เชื่อ
เราอยากก็กินบ่ไข่ข้างบ้าน
แม่น
มึงไปเขาไปเอา
เชฟเบียร์คือเก่าค่ะพี่น้องคืนนี้ ไอ้สูตรเด็ดบ่
ครับ
ไปเซ่ไปเซ่ตันดิ
วันนี้สูตรเรานี่มีเราจะมีสูตรแล้วก็มีเนคไทผูกด้วยครับ
ค่ะ
แม่นบอก
เศร้านี้พี่น้องทากินอย่างเดียววันนี้ พอพาม พอพาม พอพามพร้อมเลยเด้อ
พ่อตัดกันเลยพ่อตัดกันเลยนะแม่
เออคืองานด้วยคนหลายคืองานค่ะก่อนนี่ เออ
แผนกซับก้อยซับลาบเด้อ
เออ
โอ้ยสูนี่จะแค่นี้หยังกันเนาะ
บักลาโอ้ยไข่พ่ออันนั้นเด้อเราหงกลมหนึงเด้อ ครับครับครับเอาเดี๋ยวพอสิทาเด้อบาดนี้
ถ่ายอยู่พุ่นไปถ่ายอยู่พุ่น
หาอยู่ไสล่ะบาดนี้
ไปถ่ายอยู่พุ่นพุ่นพุ่นไปบ้านเจ้าบ่าวอยู่พุ่น เออนั่นละค่ายเจ้าพอ
ไปบาดนี้บ่มันต้องมีหมองไอ้
พุ่นไปพุ่นไปพุ่นมองแจ้งมองเก้ามองเก้าพุ่นมองย่าสีนาง
เอาผ่าน ผ้าน้องเว้าเด้อ เอา ขอ
เอาน่ะ
มาจังสันจังซี่ลูกหลานสิให้ เป็นครอบเป็นครัว ต่อไป ในชาตินี้
ลูกมาขอขมาพ่อขอขมาแม่เด้อครับ ต่อไปนี้ลูกหลานก็สิมีครอบมีครัวแล้วเด้อบัดนี้ ก็สิ
เป็นคนเป็นฟังเป็นฟ้า
มีก็สิเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
เป็นฝาเออ
ก็เลยพาเมียมาขอขมาพ่อขอขมาแม่
ดีกว่าเก่า
ก่อน อันใดที่เฮ็ดผิดเฮ็ดบ่ถูกเฮ็ดบ่ดีก็ขอให้
คือคุณหมอนี่
อโหสิกรรมขอโทษขออภัยไป
เว้าคือเว้าเป็น เดี๋ยวพ่อเมียตัวเนี่ย
ฮักผู้ใดแม่ก็ฮักนำคือเก่า ให้ฮักให้แพงกันกันว่าสิเป็น คันคิดว่าสิตั้งครอบครัวก็ตั้งอกตั้งใจเอา แม่น่ะบ่ได้รังเกียจผู้ใดแล้วก็ ให้ตั้งใจเอาคันคิดว่าสิ เริ่มต้นสิเป็นครอบครัวก็ให้เก็บให้กำเอาบาดนี้นักแม่ก็ให้อภัยให้กัน
บ่ได้ยินเลยนะ
เข้าใจบ่
ครับให้พ่อเว้าเนี่ยบัดนี้
คือแม่นละ
อันไหนดีๆแม่ก็บอกไปเบิดแล้วล่ะ
บ่ได้ใส่ไม้บ่ได้ยินหยังเลย
อ้าว มาหาย่ามานี่ มาย่ามาย่าอยู่พญา
ยกให้ย่า
โอ้ยเจ้าก็บอกด้วย หัวนอน
พ่อภาพ
อ้าวมีใบลอยใบพันกับผูกเด้อทั้งนอกเรา ไปซื้อเรา
เราจะผูกแขนแล้วสิขอเราขวดหนึ่งอยู่แม่
เสียใจบ้างอยู่ไกลไปหน่อย
เอ้สี
เสียงไทาย แม่เลยว่าให้มาเบิ่งไข่เสียงไทาย บ่
ตีมันเลยเนี่ย งาม งามเต็มเลย แม่น
ถ้าใครเต็มแปลว่าจังไดบ่งามอธิบาย
แบบได้ว่า
กูมีคนบอกว่า โอ้ยก็ได้
มาในความผูกไทยมาเนี่ย
ขอให้เป็นคู่แท้คู่ฮักกัน ขอให้ทุกท่านนะคะ
เออ
ที่มีครูมีความรัก
ครับ
ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจอยู่กันยืดยาวไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรทุกคู่นะคะ
แมนมื้อนี้ มื้อนี้ก็พาเขาเอิ้นอะไรพาให้มาให้ผู้เฒ่าผู้แก่ซื่อๆ
ผูกแขน
คันสิขอสิแต่งจังไดก็จังว่า
จังหวะ
เออ
อันนี้คือให้หูว่า จะคุยกันให้จะคุยกันจริงๆอะไรอย่างนี้คุยกัน
เพิ่นอยู่นำกัน นี่ล่ะบอกผู้เฒ่าตามประเพณีคือกันพี่น้องนะ
ค่ะผูกแขนเอาลูกสาว <laughs> แต่ยังไม่ได้มั่นยังไม่ได้แต่งนะคะ
เท่ายอดท่องไปรับรองแพทย์กันสินะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องฝากติดตามนะคะ ทุกวันทุกเย็นนะคะนันทพรแฟนเพจค่ะ